โรงพยาบาลบึงกาฬจัดกิจกรรมสัปดาห์นโยบายฟอกไตฟรี และขยายโอกาสปลูกถ่ายไตในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 เพื่อร่วมกันปกป้องไตของคนไทย และสร้างการเข้าถึงบริการฟอกไตที่ทั่วถึงอย่างเท่าเทียม ภายในงานมีกิจกรรมให้ความรู้และบริการสุขภาพมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองโรคไตและโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง บูธให้คำปรึกษาสิทธิฟอกไตฟรี โภชนาการลดเค็ม พร้อมกิจกรรมสาธิตการดูแลสุขภาพไต กิจกรรมเสวนา รวมพลังปกป้องไตด้วยใจ นำเสนอเรื่องเล่าผู้ป่วย ครอบครัวที่ได้รับประโยชน์จากการฟอกไตฟรี อสม นำกล่าวคำปฏิญาณ อสม ปกป้องไต รู้ก่อนป่วย ร่วมกันบนเวที กิจกรรมมหกรรมสุขภาพ เปิดให้บริการตรวจคัดกรองโรคไต และ NCDs ความดันโลหิตสูง เบาหวาน เป็นต้น ให้คำปรึกษาเรื่องสิทธิประโยชน์ฟอกไตฟรี และเส้นทางการเข้ารับบริการ กิจกรรมให้ความรู้และสาธิตการดูแลสุขภาพไตบนเวที สลับกับการเยี่ยมชมบูธ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย อสม และบุคลากรสาธารณสุขจำนวน 600 คน